มาซ่อมเรือนไมล์ Isuzu D-Max ของคุณพี่หมูนะครับเพื่อการ ไม่ติดนะครับ เข็มใช้งานไม่ได้ ใช้งานได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ เปิดสวิตช์ไฟแบตนะครับ เปิดสวิตช์กุญแจ ไม่ติดเลยนะครับ มีแต่ไฟ เอ บี เอส ดวงเดียวนะครับ ที่ติด สิบเอ็ดจุดสี่สอง โวลต์นะครับตำแหน่งนี้ผ่าน ไอ ซี Regulate ต้องมี ห้า โวลต์นะครับ วัดไฟเกตเลย หนึ่งจุดสี่ โวลต์นะครับ แล้วก็ ศูนย์ โวลต์ ศูนย์จุดหก โวลต์ แล้วก็ ศูนย์จุดห้า โวลต์นะครับ ศูนย์จุดหก สวัสดีครับ เจอกันกับผมช่างพงสำหรับวันนี้นะครับ เรามาซ่อมเรือนไมล์ Isuzu D-Max ของคุณพี่หมูนะครับ เพื่อการ ไม่ติดนะครับ เข็มใช้งานไม่ได้ ใช้งานได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับมีแจ้งมาประมาณนี้ คุณพี่อินนำมาจากอำเภอพระแสงนะครับ จังหวัดสุราษฎร์ธานี ขับรถมาเองหน้าร้านเลย อ่าเดี๋ยวเรามารับชมพร้อมๆกันนะครับ เมื่อต่อขาจ่ายไฟเข้ากับ supply แล้วจะประมาณไหนนะครับ ไปรับชมกัน ผมได้ต่อขาจ่ายไฟเข้ากับแหล่งจ่ายแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดสวิตช์กัน นะครับ นี่ครับ เปิดสวิตช์ไฟแบตนะครับ เปิดสวิตช์กุญแจ ไม่ติดเลยนะครับ มีแต่ไฟ เอ บี เอส ดวงเดียวนะครับ ที่ติดนะครับ อย่างอื่นไม่ติดเลย โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปถอดเมนบอร์ดมาวัดไฟกันครับ มาดูกันนะครับ คุณพี่หมู ผมได้ถอดเมนบอร์ดมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะวัดไฟกัน เปิดสวิตช์เลย ครับอ่านี่ครับ ติดประมาณนี้ ติดแค่นี้เลย นะครับ โอเค วัดไฟขาเข้าตำแหน่งนี้ครับ ตัวนะครับ โอ้ไฟหายไปไหนเอ่ย จับกาวไม่แน่นป่ะ เนี่ยครับ อ้าวมีไฟ สิบสอง โวลต์มาแล้วครับ อ่า สิบเอ็ดจุดสี่สอง โวลต์นะครับ ตำแหน่งนี้ ผ่าน ไอ ซี Regulate ต้องมี ห้า โวลต์นะครับ วัดไฟเกตเลย หนึ่งจุดสี่ โวลต์นะครับ แล้วก็ ศูนย์ โวลต์ ศูนย์จุดหก โวลต์ แล้วก็ ศูนย์จุดห้า โวลต์นะครับ ศูนย์จุดหก โวลต์ แล้วก็ หนึ่งจุดสอง โวลต์ แล้วก็ หนึ่ง โวลต์นะครับ หนึ่ง สอง หนึ่งจุดเก้า โวลต์ครับ ตำแหน่งนี้ ศูนย์จุดสาม โวลต์ แล้วก็ ศูนย์จุดสอง โวลต์นะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง โวลต์ แล้วก็ ศูนย์จุดหนึ่งห้า โวลต์นะครับ ศูนย์จุดสี่ โวลต์ แล้วก็ ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสอง โวลต์ แล้วก็ ศูนย์ โวลต์นะครับ มีแค่ไฟติดอยู่แค่ สองสาม ดวงนะครับ ที่ไฟขาวๆ แล้วก็ไฟสีแดงหลอดนี้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ไฟจากไฟเกตนะครับ ขาเกตที่เป็นไฟเมนหลักนะครับ ตำแหน่งนี้ที่มี หนึ่งจุดสาม โวลต์เนี่ยไล่กลับไปเลยนะครับ ไปหา ไอ ซี Regulate ครับ ไปทำกัน มาดูกันนะครับ ผมได้ต่อ จัดเรียงระบบไฟเมนบอร์ดใหม่แล้วนะครับ เปิดสวิตช์กันเลย ครับ นี่ครับ อ่าแล้วนะครับเราวัดไฟกันเลยครับตำแหน่งนี้ สิบเอ็ดจุดศูนย์สอง นะครับแล้วก็ ศูนย์โวลต์นะครับแล้วก็ ศูนย์โวลต์ สี่จุดเก้า โวลต์ครับแล้วก็ ศูนย์จุดหนึ่งแปด ครับ ตำแหน่งนี้ ศูนย์โวลต์ครับแล้วก็ ศูนย์โวลต์ครับตำแหน่งนี้ สี่จุดเก้า โวลต์แล้วก็ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดศูนย์ โวลต์ครับตำแหน่งนี้ สามจุดสาม โวลต์แล้วก็ ศูนย์จุดหนึ่งสองสาม โวลต์ ตำแหน่งนี้ ศูนย์จุดหนึ่งสองหนึ่งสามสี่ โวลต์แล้วก็ สามจุดสาม โวลต์ครับ ศูนย์โวลต์ครับแล้วก็ ศูนย์โวลต์ สี่จุดเก้า โวลต์นะครับแล้วก็ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดห้า โวลต์โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปประกอบทั้งหมดกันมาดูกันนะครับผมได้ประกอบให้เสร็จเรียบร้อย adjust เข็มเสร็จเรียบร้อยนะครับเปิดสวิตช์ไฟแบตกัน ครับโอเคไม่มีไฟค้างเลยนะครับ โอเคเปิดสวิตช์กุญแจ นี่เข็มกวาดปกตินะครับมาดูเลขสะสม ODO นะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตรนะครับ trip A ศูนย์ศูนย์ trip B ศูนย์ศูนย์นะครับ ปรับไฟได้นะครับโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเข็มผม adjust ให้ตรงไหมนะครับปิดสวิตช์ กุญแจ นะครับดูกัน ความร้อนครึ่งหนึ่งนะครับน้ำมันครึ่งหนึ่ง หนึ่งร้อยห้าโดยเฉลี่ย สามพัน รอบโดยประมาณนะครับตัวเลขไม่ขาดใช้งานได้ปกติครับผมสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ดูคลิปของผมแล้วดูแล้วว่าเกิดประโยชน์ก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมช่างพงไปทำคลิปครั้งต่อๆไปและคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณพี่หมูนะครับที่ไว้วางใจนำเรือนไมล์มาเราดูแลกัน และเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่จะติดต่อสอบถามงานซ่อมหรือสอบถามอาการเสียเบื้องต้นมีช่องทางการติดต่อผมก็มีชื่อที่อยู่เบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ของผมวิ่งอยู่บนคลิปเลยสามารถ add ไลน์ ไอ ดี หรือโทรมาสอบถามกันก่อนได้นะครับและคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ